เนาะ
ที่เขามาทีหลัง
สรุป
เมื่อกี้นี่แอดเขียนตีกรอบไว้ให้ คือ อันนี้ของปู่วัดป่าอุดร
ครับผม
เพิ่นก็ย้ำคือเก่าแหละ
เพิ่นก็ย้ำคือเก่า
แต่ว่าเห็นบอกว่าอย่าลืมเลขธูปมามื้อนี้มาบอกถึงเลขธูปแล้วพี่น้อง
เลขธูปก็อยู่ได้หั่นล่ะที่ให้ต้องงวดมาล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าปู่มาตัดออกให้ซื่อ
ค่ะ
ให้ต้องงวดปู่ก็ให้054 650ฝันเห็นพ่อฝันเห็นน้องสาวจังซี่แหละแต่ปู่ออกมาตัดให้อยากจำให้จักหน้อยแค่นั้นแหละเนาะ
ชัดบ่พี่น้อง
เนาะ
เห็นไหม
ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เนาะสำหรับแนวทางปู่วัดป่าอุดรเนาะ ก็14ก็ให้มาต่องวด 650ก็ให้มาต่องวดเนาะ
มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเพื่อมันขึ้น
ครับผม
ที่แอดเขียนไว้ให้ 13นี่พี่น้อง
ขึ้นลงแต้มหนึ่ง
แล้วตัวนี้นี่ปู่ให้แต่พุ่นละแต่ต่องวดพุ่นละ
ครับผม
15
แล้วก็ 51